สวัสดีครับผมยุ่นหัวฉีดซิ่งนะครับ คราวนี้วันนี้ฮะก็มาเป็นหัวฉีดพัน up กันบ้างนะครับ หัวฉีดพันขึ้นของผมเนี่ยจะขายเป็นแบรนด์นี้อย่างเดียวเลย คือ Deleen นะครับ รุ่นใหม่ๆก็ จะเป็นปั๊มมาอย่างนี้แล้วจะไม่ใช่ยิงนะครับ จะเป็นโลโก้ Deleen มาเลย ตัวนี้เป็นแบรนด์จากจีนนะครับ แต่ ค่อนข้างดีมากเลยครับใช้ได้ดีมาก ปัญหาน้อย หัวเป็นลูกบอล หัวลูกบอลเนี่ยข้อดีของมันคือฉีดแรงฮะตรง ไม่ฟุ้งแบบ มั่วๆซั่วๆอะไรประมาณนั้น ฉีดดีเลย ฉีดแรงใส่ปุ๊บเครื่องเสียงเปลี่ยน จูนเนอร์ที่ใช้ผมเป็นประจำก็ ชอบกันนะครับ ตัวนี้ จะเป็น O-ring ใหญ่เลยครับ ทรงแบบ Honda ใส่พวก K20 เนี่ยตรงรุ่นทำปลั๊กอย่างเดียวนะครับ แล้วก็จะมีอะแดปเตอร์ต่อเป็น O-ring เล็ก ใส่พวก J พวก Toyota ได้ ก็จะมีตั้งแต่ 1000 ซีซีนะครับ แล้วก็มาเป็น 1200 ซีซี body เหมือนกันหมดนะครับ แล้วก็ 1,600 ซีซี นะครับสำหรับ Deleen ตัวนี้ 1000 ซีซีก็ใส่พวก K Turbo L15 Turbo ประมาณสัก400 กว่าม้านะครับ สบายสบาย จูนง่าย นะครับกรองจะเป็นสแตนเลสให้หมดแล้ว มีรับประกัน 6 เดือนทุกตัวนะครับ มีปัญหาเคลมได้เลย 1,200 ซีซีกับ step สัก400 ไปปลาย500 ม้าได้นะครับ แน่นอนใส่หัวฉีดพวกนี้ปั๊มติ๊กต้องแรงอยู่แล้วนะครับสัก400 กว่าลิตรขึ้นไป สำหรับ 1,200 แบรนด์ Deleen เนี่ยผมขายมาประมาณ 5-6 ปีแล้วนะครับ เป็นแบรนด์จากจีนจริงแต่ไม่ใช่หัวฉีดเจาะไม่ใช่หัวฉีดโม ไม่ใช่หัวฉีดแบบก๊อปปี้อะไรอย่างนั้นนะครับ เป็นแบรนด์ของเขาเองเลย 1,600 ซีซีก็500 กว่าม้า600 สบายๆนะครับ นี่คือหัวฉีดที่ผมขายอยู่ตั้งแต่ 1000 ซีซีขึ้นไป ตัวสุดท้ายเนี่ยเป็น Deleen เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ 2,200 ซีซีที่ 3 บาร์เลยนะครับ จริงๆแล้วมันก็เป็นหัวลูกบอลเหมือนกันแต่มันจะไม่มีรูครับ มันจะเปิดสุด ตัวนี้เป็นทรงแบบโตโยต้าเลยครับเดนโซ ใส่ J สบายๆครับ แล้วก็ค่อนข้างดีไม่มีปัญหา เวลา test ตัวนี้ครับ ค่อนข้างยากหน่อย ต่อให้ test เครื่อง ASNU ก็ตามก็ต้อง test ทีละหัวนะครับ เพราะ test พร้อมกัน 4 หัว 2,200 ซีซีพร้อมกัน 4 หัวแน่นอนว่า ปั๊มติ๊กของเครื่อง test ไม่ทันอยู่แล้วครับ ต้อง test ทีละหัว จะ test ยากมากๆสำหรับตัวนี้ แล้ว body อย่างนี้ก็ล้างย้อนสบายๆครับกรองสแตนเลสแล้ววันหนึ่งตันก็ล้างออกได้ รองรับน้ำมันได้ทุกตัวนะครับ ตั้งแต่ เบนซิน 95 แก๊สโซฮอล์ E20 E85 แอลกอฮอล์ไนโตรมีเทนได้หมดเลยครับ ช่วงที่ใช้ไนโตรกันได้เยอะก็ขายกันดีฮะตัวนี้ คือทำรถจะใส่หัวฉีดอะไรยังไง สอบถามกันก่อนได้ครับ นะครับ พวกนี้เป็นของใหม่ไม่ใช่ของเก่า มีรับประกันนะครับ ฝากด้วยครับผมร้านยุ่นหัวฉีดซิ่งครับ อยู่ย่านมีนบุรี สวัสดีครับ